ภาษาไอทีวันละคำ สนับสนุนโดยเครือข่ายสหวิทยาการแห่งราชบัณฑิตยสถานในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิทยาลัยการศึกษาทางไกลอินเทอร์เน็ตศรีศักดิ์จามรมานสถานเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
นำเสนอโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศรีศักดิ์ จามรมาน ศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด บุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชีย บิดาอินเทอร์เน็ตไทย บิดาอีเลิร์นนิงไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมศรีศักดิ์จามรมานขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า Acceptable Use Policy Acceptable Use Policy นะครับก็มีความหมายว่านโยบายการใช้ที่ยอมรับได้นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า เอ ยู พี นะครับซึ่งอาจจะเรียกอย่างอื่นอีกอย่างหนึ่งได้ว่านโยบายการใช้อย่างยุติธรรม Fair Use Policy ก็ได้นะครับ เอ ยู พี นะครับคือนโยบายหรือข้อตกลงโดยทั่วไป ที่มีการใช้งานในธุรกิจหลากหลายแห่งนะครับรวมถึงสถานศึกษาด้วยเพื่อตกลงและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันกับพนักงานเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษาก่อนที่จะมอบบัตรประจำตัวหรือ ไอ ดี Identifier ในการเข้าใช้บริการระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับตัวอย่าง เอ ยู พี ของผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ต เมื่อผู้ใช้สมัครใช้บริการเว็บใดเว็บหนึ่งนะครับก็จะพบกับ เอ ยู พี ของเว็บนั้นๆโดยที่ผู้ใช้ที่สมัครใช้บริการนะครับต้องอ่านให้เข้าใจอย่างละเอียดแล้วก็คลิกยอมรับที่จะ ใช้ข้อตกลงนั้นก่อนถึงจะได้รับอนุญาตให้ใช้บริการนะครับอาจกล่าวได้ว่าวัตถุประสงค์ของ เอ ยู พี ในแต่ละเว็บนะครับเป็นการตกลงบทบาทและหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่ต้องทำสัญญากันนั่นเองนะครับตัวอย่างนโยบายการใช้ที่ยอมรับได้อาทิไม่อนุญาตให้ใช้บริการต่างๆในเว็บในทางที่ผิดวัตถุประสงค์ของเว็บในทางที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิดจริยธรรมและผิดต่อมาตรฐานอันดีงามของสังคมนะครับ ไม่โจมตีหรือทำลายระบบรักษาความปลอดภัยทั้งของผู้ใช้เองและของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ส่งอีเมลขยะหรือสแปมให้กับผู้ที่เขาไม่ประสงค์จะรับนะครับไม่ส่งอีเมลจำนวนมากเพราะถ้าส่งจำนวนมากก็อาจจะทำให้เครือข่ายล่มทั้งเครือข่ายได้นะครับ เนื้อหาบนเว็บนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ห้ามผู้ใดคัดลอกปลอมแปลงตัดต่อทำซ้ำเผยแพร่จำหน่ายปรับปรุงแก้ไขหรือนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับนอกจากจะได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากเจ้าของลิขสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ทางเว็บนะครับไม่มีหน้าที่รับประกันความเสียหายใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการนำซอฟต์แวร์หรือข้อมูลต่างๆจากเว็บไปใช้งานผู้ใช้นะครับต้องเป็นผู้ตัดสินใจและยอมรับความเสี่ยงนั้นแต่เพียงผู้เดียวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อเสนอแนะต่างๆในการใช้อินเทอร์เน็ตใน เอ ยู พี ด้วยนะครับ อาทิใช้อินเทอร์เน็ตด้วยความรับผิดชอบ เคารพและให้เกียรติผู้อื่น ไม่แอบใช้บัญชีอีเมลของผู้อื่น และต้องไม่อนุญาตให้ผู้อื่นใช้บัญชีอีเมลของตนด้วยนะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อข่มขู่คุกคามหมิ่นประมาทฉ้อโกงหรือให้ร้ายผู้อื่นนะครับ ไม่ครอบครองผลิตเผยแพร่หรือซื้อขายภาพลามกอนาจารนะครับ ไม่ละเมิดเครื่องหมายการค้า ลิขสิทธิ์ หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นนะครับ สำหรับความรับผิดชอบและการดำเนินการต่างๆในกรณีที่เกิดเหตุ อาทิ ข้อมูลใดๆที่ท่านได้แจ้งให้กับทางเว็บนะครับ ทางเว็บก็จะเก็บรักษาข้อมูลนั้นเป็นความลับ โดยไม่เปิดเผยต่อบุคคลอื่น และจะใช้ข้อมูลนั้นในการบริหารจัดการงานภายในเว็บเท่านั้นนะครับ กรณีที่ผู้ใช้ฝ่าฝืนข้อตกลง ทางเว็บสามารถยกเลิกการใช้บริการได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ในกรณีทำผิดกฎหมายนะครับ แล้วมีผู้มาร้องเรียน ทางเว็บก็จะร่วมมือกับผู้ที่ร้องเรียนได้นะครับ เอ ยู พี ที่จัดทำขึ้นนะครับ ต้องกระชับชัดเจนเข้าใจง่าย และสิ่งสำคัญต้องครอบคลุมส่วนสำคัญทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ เอ ยู พี ก็ต้องรวมถึงขอบเขตความรับผิดชอบของผู้ใช้ แนวทางการใช้บริการ ความรับผิดชอบของผู้ให้บริการนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกล่าวได้ว่านโยบายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยนะครับ ต้องครอบคลุมให้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้ทราบความหมายของ เอ ยู พี Acceptable Use Policy แล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ